บ่ให้เวลาเขาไปเฮียหลาย
1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์ กุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพต้นเงินไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
โอกาสเท
ใบดกใบหนาสีสวยเลยนะครับนี่
ศไม่ตอนไหนมัน
โอ้ย
บ่มีความว่าหลายเลยแต่ตอนหลายอยู่คุณเมื่อว่าหน่อยลงหน่อยลงแล้วมัน
นะครับขออนุญาตทำบุญกับครูบาอาจารย์หน่อยเด้อนะครับรวมบุญกุศลนะครับบำรุงวัดวาพระศาสนานะครับไม่รู้
ผ่าน 60 ผ่าน 60ขึ้นมาเนี่ย
เก็บไว้ตรงไหนบ้างนะครับปัจจัยนะครับ
พอเราคนที่ได้แหงเมื่อแหงหน่อย
โอ้
หน่อยลง คนว่าให้ว่าหน่อย
ตาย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 
ใช้แหงหน่อยลง เพื่อบันไปเพื่อกำไรจาก 60มันจังที่ได้กำไรหลายผมว่าถือโอกาส
ขอร่วมบุญน้ำนะครับ ขอร่วมบุญหน่อยครับ เด้อนะครับ
ฟังเสื้อเพิ่นนะครับ
บำรุงวัดวาพระศาสนานะครับทำบุญกฐินสามัคคีที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ
อาจจะได้ 67 68นะขึ้นไปหรือว่า80 90
นี่นะครับนี่ญาติโยมกำลังนำ
กำไรจาก 60 ผมขอต้นทุนอยู่60
ภัตตาหารต่างๆลำเลียงมาถวายคณะสงฆ์นะครับ มือกล้องก็ไม่รู้ไปไหนนะครับเนี่ย
คำ99นี่ถ้าแม่นหัวแห้งซ้ำทุกมือนี่ก็เอาอยู่เนาะ
ใส่ได้เด้อเฟซใหม่เด้อเปิดใหม่ นะครับ เฟซเก่าเจ๊งไปแล้ว
99ฮอนเปอร์อีก1เดือนท่านจะตายคงจะควงเลยนะฮอดมือแล้วล้นปุ๊บลงเลยนี่สาธุบุญวาสนาเนาะ
เด้อนะครับนี่ญาติโยมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมญาติธรรม คุ้ม
มันสำคัญมันที่ว่า
วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เขาเป็นอย่างตอนที่ตายนะมันสำคัญ
กำลังลำเลียงภัตตาหารมาถวายคณะสงฆ์นะครับ
ตอนที่ตายเขาเป็นอย่าง
แต่เช้าๆนู่นนะครับสว่างมาโยมก็มาถึงวัดเลยนะครับ
ไข้ปวดหัวจอข้างปวดว่าได้ไปหาหมอที่ก็ให้นิสัยโรคพ่อ
เป็นหมู่บ้านพิเศษนะครับ
ทรมานตัวเองทรมานญาติพี่น้องตัวนั้นละสำคัญ
ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านกบอนะครับ
ต้องให้คนมาจะให้พากัน รักษาตัว
นำพาลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาตั้งแต่วัดบ้านกบอนะครับ
รักษากายรักษาใจ พากันมาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา
มาตั้งแต่วันที่ 27นู่นนะครับ
นำครูบาอาจารย์เป็นตัว
27 28 28นี่ทอดถวายที่วัด
ปีนี้ เอาจะมีการ
บ้านปฏิรูปนะครับ ทอดกฐินสามัคคีที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ
ปริวาส ผมเก้ากรรม
วันที่
เดือน
29 ทอดถวายที่วัดศรีสงครามพันธบอนะครับ
กุมภาพันธ์เนาะ มีได้ปีนี้
30 นะครับ
เนื่องจากที่เราวางเว้นมา2 ปีแล้ว
ทอดถวายที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงแห่งนี้นะครับ
ภาวะโรคโควิดเนาะ
ช่วงบ่ายนะครับก็จะไป
ปีนี้มี
ที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับ
ขอเชิญ ชวนเอาตัวญาติโยมเด้อทั่วสารทิศ
พระเจ้าอธิการไพรัชชินวโรนะครับ
บ้านเฮาพี่น้องฟักของ
เด้อนะครับ อยู่รูปเดียวนะครับ เมื่อคืนก็มาเจริญพระพุทธมนต์ที่นี่นะครับ
กฐินสามัคคี
นี่นะครับญาติโยม
บ้านหาดแพงวัดน้องทั่วสารทิศเนาะ
หลังจากจัดสำรับกับข้าวแล้วก็ลำเลียงมาที่นี่นะครับ
ปีนี้ ศาลาการประเรียน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆให้ได้ดูได้ชมนะครับ
ที่เราได้พากัน ที่ได้บูรณะ จากตกแต่หลังเก่า
แต่เฟซบุ๊กนะครับที่ใช้ประจำนะครับโดนบล็อกไปแล้วนะครับ
สุดโทรม ต่ำมาหลายปี
สงสัยจะแชร์
แต่ว่าถ้าผมจะความขึ้นมาก็เห็น
ไปตรงนั้นตรงนี้บ่อยนะครับ ก็เลย
ก็ได้ยุบขึ้นได้เนื่องจากว่าน้ำท่วม
โดนบล็อกไว้นะครับเปิดเฟซใหม่นะครับ
น้ำท่วมบ้านเรา
เด้อนะครับ ผู้ใดไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ
ตอนแต่ก่อนทุกปีทุกปีมองที่ห้องน้ำอยู่
ลงไปทางช่อง YouTube นะครับพระมหาดิศักดิ์มีแก้วนะครับ
ลานธรรมนี่
กิจกรรมต่างๆเป็นวิดีโอนะครับส่วนภาพนิ่ง
น้ำเพียงแอว น้ำเพียงแอวเพียงเอิกเนาะสมัยแต่ก่อนนี่ท่วมอยู่
ไม่ได้นะครับได้เฉพาะภาพวิดีโอนะครับ เด้อขอถ่ายบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลนะครับญาติโยม
แต่ว่าหลายปีแล้วที่มันบ่ท่วมเขายกศาลาขึ้นบูรณะแค่นี้แล้วแค่
นะครับ น้อมนำจตุปัจจัยไทยทานภัตตาหารต่างๆนะครับมาถวายนะครับ
2,500 ประมาณ 35
ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงแห่งนี้นะครับนี่
กว่า แล้วก็หลายปีแล้วเราก็ ปวกกินแน่ สุดโทรมแน่ พอปีนี้หลวงตา พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจตอนเนาะร่วมกับเจ้าบ้าน เจ้าอาวาสพระอาจารย์ฟ้า บูรณะหลังจากบูรณะโบสถ์
สาธุสาธุ
พระอุโบสถแล้วเนาะปีกายปีก่อน แล้วก็มาสร้างของ บริการสร้างเนี่ย
มันย้อน ภาพมันย้อนแสงนะครับ
สร้าง
ภาพมันย้อนแสงนะครับมืดเป็นส่วนมากนะครับ
นวาน จิตอาสา
โอ้นะครับ
มีฝีมืออยู่บ้านเราไป นอกไปนารับเหมา มีคนต่างบ้านต่างเมืองไปแล้วก็เอามาเก็บ
นี่นะครับโยมกำลังยกสำรับกับข้าวอย่าเพิ่งไปได้อยู่นะก่อนเด้อ
โดยพวกเอาค่าแหง นวานเนาะ
เอาไปได้ไปได้ไปได้
ไม่ออกกับตั้มเฮ็ดอาหารเฮ็ดข้าว
อยู่ได้ถ่ายรูปก่อนนะครับค่อยไปนะครับ
ตั้มเพิ่งผักตั้มเพิ่งสร้างนะครับกับมือมือประชาชน
นะครับมาดักสำรับกำลังหนักๆนะครับ
เอามือนวานเฮ็ดหยัง
ถ่ายรูปกันยังไปเด้อ
สร้างจิตอาสาก็จะมีอาจารย์อยู่แล้วเฮ็ด
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับกลุ่มวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เตรียม อุปกรณ์รอ
เด้อต่างคนต่างก็ได้จตุปัจจัยไทยทานภัตตาหารนะครับมาถวายมือกล้องก็มาทำหน้าที่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ
โอ้ ปี 66 แล้วปีที่มาเนาะ
พร้อมไม่พร้อมก็ถ่ายนะครับ
อาจารย์มาคนเราก็แก้ข่าวตรงนี้ได้ปีนี้เป็นปีหน้า
หลวงพ่อตุ้มนะครับเนี่ย
แม่น หากว่าตามภาวะการก็ปีที่มาเนาะเดือนกุมภาพันธ์
เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางไปแสดงธรรมที่ มหาสารคามนะครับถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับเพิ่งจะเดินทางมาถึง ประมาณ6 ทุ่มกว่าๆนี้นะครับ
ยอด สร้างมานี่เท่าไหร่แล้วบ่ได้ยังบ่ทันเลยครับแต่บริ
ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับนี่
ส่วนไม้ มาหลายๆบริจาค ไว้จากที่สาธารณะที่เรามีนะดอน
บุญกฐินสามัคคีนะครับปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงแห่งนี้นะครับ
กระเปียดดอกยาง ดอนแดง เรามีเขาอนุรักษ์ไว้เก็บไว้ได้ตามเก็บนี่
ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ วิหารนะครับตรงกลางนี่นะครับ
ไม้น้ำหัวให้ปลายนาของไผ่มีกับบริจาค
มองเห็นพระประธานพระพุทธสิริโรจน์ปุญญลังสีนะครับ
ไม้ตัวหันตัวนี้เปลี่ยนตัวหันตัวนี้
พระประธานประจำ
สาธุ กรรมการ ผู้ใหญ่บ้านสวัสดิ์พรครับเข้มแข็ง
วิหารวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับฝีมือคณะช่างนะครับคณะช่างของวัดบ้านเขาบอนำโดยหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับพร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหานะครับสร้าง
ลุย พากันเรื่อยพากันตัด พอแต่เจ้าของนาเพิ่นว่า อยากถวายต้นไม้อันนั้นพอที่เป็นอย่างบ่
นะครับ ถวายไว้เป็นพุทธบูชา
ก็เป็นเสาเป็นอย่างเม็ด 2 เม็ด
ธรรมบูชา สังฆบูชาอาจริยบูชานะครับ
ไม้ 3เม็ด4 เม็ดได้ทุกบริจาคเข้ามาเลยนะครับ
ส่วนจตุปัจจัยเป็นของญาติโยมนะครับ
ไปได้เข้ามาที่เราเห็นอยู่นี่
ถวายไว้นะครับ
ป่านเราบ่ได้ซื้อเลย นะครับเสียแต่ค่าจ้างเลื่อย
นี่นะครับนี่
ที่เราบ่สามารถเราเฮ็ดเองได้ไปใส่เครื่องจักร